สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรามาเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ กับคุณครูกุ๊กไก่เช่นเคยค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ นักเรียน นักเรียนค่ะในต้นเดือนมิถุนาใช่ไหมคะ วันที่หนึ่งนะคะ เราจะเริ่มเรียนในคลิปกันนะคะ ต่ออย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ในนี้จะเป็นกรณีที่แบบพิเศษนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ เรียนตามหนังสือเล่มนี้นะคะ นักเรียนทุกคนจะได้หนังสือเล่มนี้กลับไปนะคะ นักเรียนค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือเล่มนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกให้นะคะว่าหน้าไหน อ่า นักเรียนหยิบหนังสือมาเตรียมรอได้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะทบทวนกันก่อนนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องพืชและประเภทของพืชนะคะ นักเรียน นักเรียนค่ะ ใบนะคะคือส่วนของพืชนะคะ ที่อยู่กับอยู่ติดกับกิ่งนะคะ หรือลำต้นนะคะ มีลักษณะเป็นแผ่นแบนนะคะ รูปร่างแตกต่างกันนะคะ ตามชนิดของพืช ส่วนใหญ่มักจะมีสีเขียวของคลอโรฟิลล์นะคะ ใบมีหน้าที่สำคัญคือคายน้ำ สร้างอาหารและหายใจนะคะ อันนี้คุณครูจะทบทวนให้ก่อนนะคะ ส่วนประกอบของพืชนะคะ ก็จะมีอะไรคะ ราก ลำต้น ใบ ดอกนะคะ และผลและก็เมล็ดนั่นเองนะคะอ่ะนักเรียนดูนะคะ ใบจะมีหลายลักษณะค่ะ อันนี้จะลักษณะเป็นแบบไหนคะ เป็นหยักๆที่ขอบใบเห็นไหมคะ อันนี้คือใบชะบานะคะ อันนี้คือใบกล้วยค่ะ ใบกุหลาบ เราจะไปกันไวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นเพียงแค่การทบทวนนะคะ อันนี้ใบคริสต์มาสค่ะ ใบพลูด่างค่ะ ใบโกสนนะคะ ใบมะม่วง ใบมะละกอ ใบไผ่ค่ะ นักเรียนคะการสร้างอาหารของพืชเกิดขึ้นที่ใบ เพราะใบมีคลอโรฟิลล์มากกว่าส่วนอื่นนะคะ คลอโรฟิลล์คือสารสีเขียวที่อยู่ในใบไม้นั่นเองนะคะ อาหารที่พืชสร้างขึ้นคือน้ำตาล ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นแป้งเก็บสะสมไว้ค่ะ เราใช้สารละลายไอโอดีนนะคะ ในการตรวจสอบแป้งในใบพืชนะคะ นักเรียนคะต่อมาค่ะ คือดอกและส่วนประกอบของดอกค่ะ ดอกเป็นส่วนของกิ่งหรือใบที่เปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นะคะอ่าดอกแต่ละชนิดค่ะ มีขนาดรูปร่างกลิ่นนะคะ และสีที่แตกต่างกันนะคะ ดอกมีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่สี่ส่วนค่ะ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย ดอกบางชนิดมีส่วนประกอบนะคะ ครบในดอกเดียว บางชนิดมีส่วนประกอบไม่ครบในดอกเดียวค่ะนักเรียนนักเรียนขาต่อมานะคะ อันนี้คุณครูจะขอย้ำก่อนนะคะ ทบทวนเพื่อย้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำกันในแบบฝึกหัดนะคะ ดอกโดยทั่วไปค่ะ ประกอบไปด้วยกลีบเลี้ยงค่ะ กลีบเลี้ยงคือส่วนที่อยู่นอกสุดนะคะของดอกนะคะทำหน้าที่ห่อหุ้มกลีบดอกที่ยังอ่อน และป้องกันอันตรายจากแมลงค่ะนะคะ ต่อมาสองกลีบดอกค่ะ เป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบเลี้ยงเข้าไปค่ะ มักจะมีสีสันที่สวยงามค่ะ อ่าต่อมานะคะ คือเกสรเพศผู้ค่ะ เป็นส่วนนะคะ นักเรียนค่ะ นักเรียนฟังคุณครูหน้านี้นะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนนะคะ หน้าที่สี่สิบได้นะลูก หน้าที่สี่สิบเห็นไหมคะ จะมีรูปดอกไม้ให้นักเรียนนะคะ เห็นไหมลูกหน้านี้เลยนะคะ นักเรียนเปิดดูภาพประกอบตามได้เลยนะคะอ่ะ เกสรเพศผู้ค่ะ เป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบดอกเข้าไปประกอบด้วยอับเรนูค่ะ มีลักษณะเป็นกระเปาะค่ะนะคะ ต่อไปเซลล์สืบอ่าขอโทษนะคะ มีลักษณะเป็นกระเปาะเป็นแหล่งสร้างอาหารและเก็บละอองเรนู ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ค่ะ ต่อมาก้านเกสรเพศผู้หรือก้านชูอับเรนู มีลักษณะเป็นก้านยาวค่ะ ทำหน้าที่ในการชูอับเรนูนะคะ ต่อมาเกสรเพศเมียค่ะ เป็นส่วนที่อยู่ในด้านในสุด ตรงกลางของดอกประกอบด้วยยอดเกสรเพศเมียค่ะนะคะ ก้านเกสรเพศเมียรังไข่นะคะ นักเรียนขาหน้าที่ของดอกนะคะ ช่วยในการล่อแมลงให้มาผสมเกสรทำหน้าที่สืบพันธุ์นะคะ นักเรียนค่ะคุณครูมีดอกไม้มาให้นักเรียนดูสี่ชนิดนะคะ ก็จะมีดอกชบา ดอกมะละกอ ดอกฟักทอง ดอกกุหลาบ คุณครูนะคะ จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้า สี่สิบสอง ค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือเลยค่ะ หน้า สี่สิบสอง ของนักเรียนนะคะ หน้า สี่สิบสอง จ้ะลูก หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นักเรียน นักเรียนเปิดเลยนะคะ ในเล่มนี้นะคะ นักเรียน ในเล่มนี้ หน้าแบบนี้นะคะ เปิดเลยนะลูก อ่า หน้า สี่สิบสอง ค่ะ นักเรียนค่ะ นักเรียนเห็นวันที่ไหมคะ วันนี้วันที่วันที่หนึ่งมิถุนายน นักเรียนเขียนไปค่ะ ตรงนี้ลูก หนึ่งมิถุนายนนะ โอ้ ขอโทษค่ะ นักเรียนไม่เห็นใช่ไหมอ่ะ ตรงนี้ค่ะ หนึ่งมิถุนายน สองห้าหกสี่ นะคะ อ่ะ นักเรียนเขียนลงไป นักเรียนค่ะ แล้วนักเรียนก็ดูที่หน้า สี่สิบสาม นะลูก หน้า สี่สิบสาม เห็นไหมคะ อ่า เห็นไหมลูก หน้า สี่สิบสาม ของเรานะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ จะมีคำถามสำคัญนะลูก คำถามสำคัญนะลูก ดูต่อเลยค่ะ แล้วเรียนค่ะ ดูกันต่อเลยเห็นไหมคะ คุณครูถ่ายรูปลงให้ อ่า คำถามสำคัญในข้อที่หนึ่ง นักเรียนค่ะ คำถามสำคัญนะคะ จะอยู่ในหน้า สี่สิบสอง ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมลูก อ่า นักเรียนดูเลยค่ะ คำถามสำคัญนะคะ เขาถามว่าดอกไม้มีส่วนประกอบที่สำคัญอะไรบ้างนะคะ นักเรียนก็เอาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะของเราอะค่ะ มาเติมตรงคำถามสำคัญตรงนี้ค่ะว่าคำถามสำคัญถามว่าอะไรคะ ดอกไม้มีส่วนประกอบสำคัญอะไรบ้างนะคะ นักเรียนเขียนลงไปเลยนะลูกทันไหมคะ คุณครูจะพยายามพูดช้าๆนะคะ เพราะกลัวนักเรียนไม่ทัน นักเรียนเขียนไปพร้อมกับคุณครูก็ได้นะคะ หรือใครจะฟังคุณครูก่อนแล้วมาย้อนดูคลิปอีกหนึ่งรอบ เพื่อทำแบบฝึกหัดก็ได้นะลูก อ่า นักเรียนขา เมื่อกี้คุณครูให้นักเรียนดูดอกไม้ไปสี่ชนิดใช่ไหมคะ ในข้อที่สองถามว่าดอกไม้ที่นักเรียนรู้จักได้แก่ดอกไม้ชนิดใดบ้าง ให้นักเรียนยกมาสี่ชนิดค่ะ นักเรียนขานักเรียนคุณครูจะให้นักเรียนนะคะสำรวจเองเลยค่ะนะคะ ว่านักเรียนนะคะที่แถวบ้านนักเรียนมีดอกอะไรบ้าง และนักเรียนสนใจดอกอะไรบ้าง แต่ถ้านักเรียนจะยกตัวอย่างแบบคุณครูก็ได้นะคะ คุณครูยกตัวอย่างเมื่อกี้มาให้คือมีดอกชบา ดอกกุหลาบ ดอกฟักทอง ดอกมะละกอนะคะ ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ ดอกชบา ดอกกุหลาบ ดอกฟักทอง และก็ดอกมะละกอนั่นเองนะคะ นักเรียนค่ะคุณครูขอโทษนะคะ คุณครูจะบอกตอนนี้นะคะว่าคุณครูให้นักเรียนใช้ดินสอในการทำนะลูก ใช้ดินสอนะคะ ในการทำนะคะ อันแรกนะคะจะเป็นดอก ชบานะคะ ใครจะเอาแบบคุณครูหรือว่าใครจะไปศึกษาค้นคว้าเองก็ได้นะคะ คุณครูไม่บังคับนะคะ คุณครูอาจจะเขียนไม่ค่อยสวยหน่อยนะลูกขอโทษนะคะอ่านักเรียนค่ะ ตรงนี้นักเรียนก็ใส่ชื่อดอกไม้ที่นักเรียนสนสนใจไปค่ะ ดอกชบา ดอกกุหลาบ ดอกฟักทอง ดอกมะละกอ แล้วพอตรงตารางนะคะ ตรงตารางตรงส่วนประกอบของดอกไม้ค่ะ นักเรียนสนใจดอกอะไร นักเรียนก็ใส่ไปค่ะ อย่างเช่นคุณครูสนใจดอกชบา คุณครูก็เขียนค่ะ ดอก อาจจะไม่สวยนะลูก เพราะคุณครูใช้เมาส์เขียนนะลูก ดอกชบาค่ะอ่านักเรียนค่ะ ดอกชบา คุณครูก็ได้ศึกษาค้นคว้ามาแล้วค่ะ พบว่าดอกชบานั้นมีทั้งอะไรคะ มีทั้งกลีบเลี้ยงนะคะ แล้วก็มีอะไรคะลูก กลีบดอกก็มีค่ะ เกสรเพศผู้ก็มีค่ะ เกสรเพศเมียก็มีค่ะในดอกชบา แล้วข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ นักเรียนสนใจดอกอะไรนะคะ นักเรียนก็ลงมือตอบลงไปได้เลยค่ะ แล้วนักเรียนก็สำรวจค่ะ ว่าดอกที่นักเรียนสนใจอะค่ะ มันมีกลีบเลี้ยงไหม มีกลีบดอกไหม มีเกสรเพศผู้ไหม มีเกสรเพศเมียไหม ดอกอันไหนที่ไม่มีส่วนไหนนักเรียนก็ขีดแดดไว้ค่ะนะคะ คุณครูฝากให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบสาม ให้คุณครูด้วยนะคะ ในคลิปนี้ง่ายๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันอีกทีนะคะ ในชั่วโมงต่อไปค่ะ ของวันอังคารวันนี้แหละค่ะนะคะลูก วันนี้เรามีเรียนวิทย์สองชั่วโมงนะคะลูก เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ